คนเยอะมากเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นต่างชาตินะคะ เพื่อนๆ คนเยอะมากเลยเนี่ย เราเดินสองข้างทางนี่ไม่รู้ว่าเป็นกิโลนะคะ กี่กิโล 2 กิโล
Over there?
อ่าฮะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งชายหาดนะคะ
Maybe three.
ฝั่งนี้เป็นฝั่งชายหาด คนก็จะมาเดินเล่นชายหาด ใช่
We've done two or three.
แต่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งร้านค้านะคะ ร้านอาหาร คนก็มาเดินช้อปปิ้งนะคะ คนเยอะมาก เรามาเมื่อปีที่แล้วคนยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้คนเยอะมากเลย ร้านอาหารก็คนเต็ม ร้านรวงก็กลับมาเปิดปกติแล้วนะคะ ตรงนี้คนก็มานั่งเล่นริมชายหาดนะคะบรรยากาศดีดีๆชอบตรง I like the อ่าวนาง is because they have all the tree here.
Yeah.
อ่าฮะ
It's a nice place to visit.
เพราะว่าพี่พาชอบตรงที่สองข้างทางตรงเนี้ยเขามีต้นไม้นะคะเพื่อนๆเขามีต้นไม้แล้วเราเดินเล่น เดินเล่น
What was the name of that restaurant?
Beach Club something, I don't know, Resort.
I was we could call them tomorrow morning around 10 and ask them if there's a table open.
Oh.
I bet you would be.
I don't know.
See, then you're not talking to somebody up front.